ความประสบสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ความเศร้าโศกพิไรรำพัน ทุกข์กายทุกข์ใจคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้า เป็นตัวทุกข์ เราจะพ้นจากกองทุกข์เหล่านี้ ก็ต้องอาศัย ทุกข์นี่แหละ อาศัยเรียนรู้กำหนดรู้ในกองทุกข์ แจ่มแจ้งในทุกข์ และจึงละได้ปล่อยได้สละได้ สิ้นอะไรใน ตัณหาทั้งหลาย อวิชชาดับ ดับอวิชชาความหลงความไม่รู้ตัณตัณหาอุปาทานดับ สิ้นกรรมก็จะสิ้นเกิด ความแก่ความตายจะมีมาได้ไหม ความพลัดพรากจะมีมาได้ไหมถ้ามัน สิ้นการเกิดแล้วเนี่ย ความผิดหวังความทุกข์ปัญหาทุกอย่างก็ยุติลง นั้นต้อง เห็นทุกข์ เห็นเกิดเป็นทุกข์ แต่ไม่ใช่เห็นทุกข์แล้วมาทุกข์เศร้าหมองนั่ง ซึมเศร้า ก็เลยยิ่งทุกข์หนัก ก็คือเราต้องทำการรักษาก็คือ ปฏิบัติเจริญภาวนาจนในจิตเรา สละออกละออกได้ การมาปฏิบัติ ระยะสั้น พอมาถึงวันนี้เราจะรู้สึกว่ามันดีขึ้น หายง่วง ความง่วงก็ หายไปไหม ความง่วงความฟุ้ง ปลอดโปร่งโล่งใจขึ้น เบาขึ้น เรียกว่าเริ่ม เริ่มมีสปายะ อำนวยการต่อการปฏิบัตินะ ถ้าเราปฏิบัติต่อไปมันก็จะดี เพราะว่า มันไม่ฟุ้งมันไม่ง่วงมัน เป็นฐานเป็น พร้อมที่จะปฏิบัติ แต่เราก็ ต้องกลับไปก่อน คอยมาใหม่ปีหน้า เสื้อผ้า มาซักได้สามวัน ยังไม่ทันขาวสะอาด ก็จะขาวๆได้หน่อย กลับไปเปื้อนใหม่ ถ้าไม่ เก็บไว้ ปีหนึ่งมาซักที มันก็ยากใช่ไหม ฉะนั้นต่อไปเราก็ต้องใส่ไปซักไป ใช้ชีวิตไปก็ต้องปฏิบัติไปชำระไปเรื่อยๆเอามาเข้าใหม่จะได้ต่อยอดไปได้เลยปีหน้า ไม่ต้องมาง่วงไม่ต้องมาฟุ้งอะไรลำบาก เข้าพบต่อไปถ้า ถ้าเรา ปฏิบัติอยู่เป็นประจำที่บ้าน